สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับพี่น้องครับ วันที่ 26 กันยายน 67 ครับ เอาคลิปนี้ครับผมก็ดีใจครับพี่น้อง FC ครับผมครับ 5 มาจริงๆครับพี่น้องเนาะ คลิปร่วมเซียนเก่ามาเชียร์กับบอกอยู่ว่า ชน 5 มากครับผมชน 5 มากครับ ชนหากับ0ครับพี่น้องเนาะแต่ว่า5นี่เด่นอีหลีครับผมครับหามาอีหลีครับพี่น้อง เลขออก4หาล่างครับพี่น้อง บน596ครับ พอแสวงกับเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับผม พอไพบูลย์นี่ครับพี่น้องเนาะ ครับจัดชุดเต็มให้9คู่ เข้าทั้งบนทั้งล่างครับผม9คู่เท่านั้นครับพี่น้อง9คู่เท่านั้น อาจารย์เอครับผม น่าจะหา6งวดติดเลยเด้อครับผมครับหา6งวดติดแล้วครับพี่น้องเนาะ9คู่เข้าทุกงวดครับผมเข้าทุกงวดว่างหันกับเขาหาซีครับผมหาซีซีหา อาจารย์เอครับผมถ้าพี่น้อง FC ก็เป็นแฟนคลับเพิ่นนะครับผมอีกหลายท่านก็เป็นแฟนคลับของอาจารย์ท่านอื่นนะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าตามอาจารย์เอนะน่าจะได้ทุกงวดนะครับผมครับ ที่ผ่านมาเนี่ยครับพี่น้องเนาะก็เห็นผลงานเพิ่นแล้ว และก็อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะมาสรุปตัวเลขให้ พี่น้อง FC เบิ่งเป็นข้อมูลครับผมตามกันต่อสู่กันต่อครับพี่น้อง แอดใต้ฟ้าครับผมครับ เปิดตัวครั้งแรกครับผมงวดว่างหัน เข่าครับพี่น้องเนาะเพิ่นให้เด่นหาก็มาเชียร์กับว่าอยู่รูด5เลยครับผมเพื่อว่าเพิ่นให้ประมาณหาคู่นี่แหละครับผม5445แอดใต้ฟ้าลาวพัฒนา ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเป็นข้อมูลสุดสรุปน้ำกัน พอลาดพร้าวกับ วิ่นกันอีกแล้วครับพี่น้อง4กับ5ครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาชุดสรุปเพื่อเป็นข้อมูลตามต่อ ครับ นำเชียร์ พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมครับขอบพระคุณพี่น้อง FC ที่เขามารับชมรับฟัง ก็ติดแนวทางกับนำเชียร์ พารวยครับผมขอให้ได้โชว์เวลาน้ำกันต่อครับผม วันศุกร์นี้ครับพี่น้องก็ติดไว้ครับผมเซียนใดมากก่อนเดี๋ยว นำเชียร์ พารวยจะจัดให้ก่อนเลยครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผมสำนักแรกครับพี่น้องเนาะ อาจารย์เอปันโชคครับผม พี่น้อง FC หลายท่านก็เริ่มจะก็ติดอาจารย์แล้วครับผมหลายท่านก็โทรมาหา นำเชียร์ก็มาเชียร์อยู่ครับผมอยากได้ สมุดอาจารย์ครับผมครับให้ค่าน้ำชากาแฟ ครับ นี่เด้อครับพี่น้องแคปไว้ครับผม ครับอาจารย์เอปันโชคครับพี่น้องเนาะ ครับ เป็นค่าน้ำชากาแฟอาจารย์ครับผมเห็นพี่น้อง FC หลายท่านก็ถึงโทรมาครับผมถึงคอมเมนต์ครับ ว่างหันก็เข้าตัวเด่น5แล้วก็5445นี่แหละครับผม อาจารย์เอปันโชคครับ งวดนี้พ่อไพบูลย์ เต็มๆครับผม เลขบ่ต้องกลับอีกครับพี่น้องครับไม่ต้องกลับ เสียดายว่าบ่เป็นโดนตัวเน้นแต่ว่าเก้าคู่นี่ กับ ได้บนรางงวดนี้ก็ถือว่าคุ้มครับพี่น้องเนาะ ครับ พ่อไพบูลย์ ครับ เนี่ยครับผมเพิ่นปรับสูตรใหม่ครับพี่น้องเป็นสูตรผสมครับถ้าบอกในคลิปอัน ที่ลงคลิปก็พอครับผมเพิ่นว่าเป็นสูตรผสมระหว่างสูตรใหม่และสูตรเก่า เข้าเต็มๆ4596ครับผม พ่อไพบูลย์ พ่อแสวงครับพี่น้องเนาะ ครับ ให้เน้นล่างกันบน ครับผมเข่า9596ครับพี่น้องพ่อแสวง เพิ่นมี2แผ่นนะครับผม อีกแผ่นหนึ่งก็จี แยกเป็นบนครับผมผันลงล่างนี่ครับ หาซี เด่นบน5กับ6ครับพี่น้องนี่ ตัวหาไปลงล่างแล้วก็6นี่ก็ มาบนอยู่แล้วครับ พ่อแสวงครับ งวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างครับผม เนี่ยครับพี่น้องเนาะ เปิดตัวแอดใต้ฟ้าครับผมครับ FC ใจดีเพิ่นส่งมาให้ครับผม2ตัวบนล่างลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับ54ครับ นี่ครับผมเดี๋ยวมาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะ งวดวันที่27ครับ ที่ประกายครับผมครับ นี่หลักหน่วยนี่ครับผม เขาเดินดีครับ หลักหน่วยบนเข้าที่6ครับผม วิ่งบน4หลัก10ลงล่างครับผม ขึ้นกันไว้ตัวหนึ่งครับพี่น้องเนาะ4 5เป็นเลขล่างครับ ตัวนี้ออกไปหลักหน่วยครับ พี่ประกายครับผมเข้าตัวกัน4 5ลงล่างครับผมแต่ว่าไอตัว หลักหน่วยบนนี่เดินดีครับผม เข้าที่6อาจารย์ผู้งวดนี้เข้า ตัววิ่งนะครับผมเข้าตัววิ่งลูด6ครับพี่น้องเนาะ เข้าตัวลูด6แต้มเดียวครับ68นี่ครับพี่น้องเนาะพ่อลาดพร้าวครับผม มาแล้วครับผมอยากได้แบบนี้ครับพี่น้อง ครับ4คู่เน้นๆแต่ประกบครับผมพอดีบ่ได้เขียนในพี่น้องที่แต่ว่าบอกในคลิปอยู่ว่าถ้าพี่น้องอยากวิ่งกันกับวิ่นเด้อครับผมเพราะว่าเลขเพิ่นก็เคยกอดข้อกันมา4 5ครับผม พ่อลาดพร้าว หาเด่นครับพี่น้องเนาะ ครับงวดหน้าครับมาเบิ่งอีกก็ได้ครับผมว่าชนตัวใดมากที่สุดแล้วมาเบิ่งว่าอยู่ในนั้นมีเลขของพอบ่ครับจึงค่อยวิ่นเอา ครับ คนภูเขาครับผม ตัวเด่นตัวนี้เขาเด้อครับพี่น้องเพิ่นเด่นหาเสียดายครับพี่น้องเนาะไม่มี54แล้วก็ เลขติดบนรางงวดนี้หลุดนะครับผมน่าจะหลุดเป็นครั้งแรกนะครับผม012ไม่มา อาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะเด่นไม่พลาดครับผม เข้าที่5ครับ ส่วนหาหลายครับพี่น้องก็มาเชื่อได้เว้าอยู่ในคลิป ถ้ามาสรุปร่วมเสี้ยนนี่สิเห็นภาพ ร่วมเลยครับผมว่าตัวใดเด่น เพราะว่าก้อนนั้นครับว่า ส้น2ครับ2กับมา ส้นหากับมาครับผม พ่อชนินครับพี่น้องเนาะครับ ตัวเด่นเข่าที่เก้าด้วยครับพี่น้องแล้วก็มาที่ เลขแต้มเลยครับพี่น้องเนาะแต้ม2ตัวเข้าที่5แล้วก็แต้ม3ตัว เข้าที่0ครับผม เซียนกระทุ่มแบนเด่นไม่พลาดได้ครับผมเข้าที่9ครับพี่น้อง เข้าที่9เอาครับพี่น้องครับผมครับก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนาครับเป็นข้อมูลครับผมตามกันต่อครับงวดวันที่27กันยายน67ครับผม ครับ สู่กันต่อเด้อครับพี่น้อง เซียนใดเพิ่นมาก่อนเดี๋ยว นำเชียร์พารวยก็จะนำเสนอแบบต่องวดคือเก่าครับพี่น้องเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผมแนวทางลาวพัฒนาที่จะนำมา เสนอสู่พี่น้อง FC เป็นลำดับต่อไป สวัสดีครับ